แมวเหมียว <laughs> ออกมากันแล้วเหรอ ตื่นกันมาแล้ว โอ้ หลับกันสบายไหมลูก หลับกันสบายดีไหม รู้เวลาดีนะนี่ รู้เวลาดีนะ ใกล้ถึงเวลาอาหารแล้วใช่ไหมล่ะ ใกล้ถึงเวลาอาหารแล้ว ลุกกันมากันเลย ลุกจากที่นอนมาแล้ว มากันแล้ว โอ้ย มานอนต่อตรงนี้ก็ได้เนาะ นอนต่อตรงนี้ก็ได้ จะได้ให้กำลังใจหลวงปู่เนาะ <laughs> มานอนหลับตรงนี้ก่อนก็ได้ลูก จะได้ให้กำลังใจหลวงปู่เนาะ ยังไม่ถึงเวลาอาหารลูกๆ นะ ยังไม่ถึงเวลาอาหารครับ ช่วยหลวงปู่กันก่อน หลวงปู่ทำคนเดียวเหนื่อยแล้ว ปู่ทำคนเดียวเหนื่อยแล้ว อ้าว ใครอยู่บนหลังคานั่นน่ะ อันน่ะ อยู่บนหลังคาแอบมองหลวงปู่ทำงานเหรอ แอบมองหลวงปู่ทำงาน ไม่ลงมาช่วยกันเลย <laughs> น้องๆ เหมียวมาอยู่กันตรงนี้ ช่วยกันนะ ช่วยกันตรงนี้ เร็ว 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 ช่วยกัน ช่วยกัน ช่วยให้กำลังใจหลวงปู่ทำงาน โอ้ เก่ง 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 เนาะ ยังมีเวลาอยู่เนาะ ยังไม่มืดไม่ค่ำเนาะลูกนะ เก็บกวาด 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 เก็บกวาดทำความสะอาดตรงนี้กัน น้องเหมียวก็จะได้มีสถานที่เล่นปลอดภัย มีเล่นปลอดภัยเนาะเหมียวเนาะ เล่นกัน เล่นกัน เล่นกันให้กำลังใจหลวงปู่ทำงาน เอาหลบมาแล้ว หลบแล้ว มาเหมียวมาเหมียว เล่นกันสบายเลย ไปโดนกล้องหลวงปู่ห้ามโดนห้ามโดน กล้องหลวงปู่จะล้มเลย กล้องหลวงปู่จะล้มเด็กน้อยนี่ เด็กน้อยสองเหมียว สองเหมียวตรงนี้สีเหมือนกันเลย <laughs> สีเหมือนกันเลย ใครนะ หนุ่มหล่อเหรอ หนุ่มหล่อกับน้องอะไรลูก น้องสองสีดำขาวน้องเล็กสุด สุดไหมไม่ใช่สุดนะ เล็กมาใหม่ชุดมารุ่นเดียวกับสามสีจมูกเด่น อันนี้เทาแพนด้าเทาแพนด้าเทาเล็ก ใกล้จะค่ำแล้วดวงอาทิตย์ไม่ตกดินเลย ดวงอาทิตย์ยังอยู่บนนู้นเลย <laughs> ทำงานต่อไปเนาะยังไม่หิวข้าวลงไปเนาะ ทำงานไปก่อนทำงานไปก่อน ถ้าฝนไม่ตกก็ทำงานได้ดีเนาะ ทำงานได้ดีถ้าฝนตกนี้ ต้องอยู่ชะงักเลยเมื่อเช้าตกแป๊บหนึ่งตัวน้อยหนึ่ง ตอนหลังจากที่ไปเดิน รณรงค์เรื่องยุงลายนะ จบ กลับมาก็มีฝนตกนิดนึง น้อยหนึ่งทีนี้หยุดก็เลยทำงานได้ อะไรลูก <laughs> เมียอ้อนหลวงปู่แล้วเนี่ย รู้เลยอย่างงี้รู้เลยว่าหิวข้าว ใช่ไหม ยังไม่ถึงเวลาเลย ยังไม่ถึงเวลาเลยหลวงปู่ทำงานอยู่ไม่ถึงเวลาเลย ถ้าก็เดินอ้อนเดินตามนี่แสดงว่าเขา เรียกร้องแหละเรียกร้องว่าหลวงปู่หนูหิวข้าวกันแล้วหนูหิวข้าวแล้ว ตรงนี้เดี๋ยว ตรงนี้เผาไม่ได้ใบมันเปียกสดอยู่ เผาไม่ติดไม่ไหม้ <laughs> ไม่ไหม้ ไม่ติดไฟ มี เหมียวเหมียว <laughs> หลายๆเหมียวที่ ชอบมาแอบอยู่แถวนี้มี หลายเหมียวอยู่นะตอนกลางคืนเขาจะมาจากทางนี้ เขาอยู่ในป่านู่นนะ ป่ากล้วยแล้วก็เลยไปนู่นไปนู่นนู่นมีอีกสวนเข้าไปอีกเรื่องอยู่นะ เหมียวป่า ก็ไม่ใช่เหมียวป่าละเหมียวที่เขา อพยพออกไปนะอพยพไปอพยพมา อยู่ตรงนั้นนะแล้วเขาถ้าตัวผู้ที่ไม่ได้ทำหมันเขาก็จะมาย่องย่องหา หลานสาวหลวงปู่ตรงนี้ ครับ แต่ถ้า วันหน้าเรากั้นรั้วแล้วเขาคงเข้ามาไม่ได้นะ พอเขาเข้ามาแล้วมันไล่กัดแมวเรา ไล่กัดแมววัด <laughs> ทำให้แมววัดอยู่ไม่ได้เหมือนกันออกไปหลายหลายเหมียวแล้ว ออกไปหายไปเลยไม่กลับมาเลย ธรรมดาของนักล่าสิงห์นักล่าแมวนี่เป็นสัตว์ล่านะนักล่า ชอบ ไล่ล่ากวนกันไปมา ก็เดี๋ยวคลิปนี้หลวงปู่ขอนำให้ทุกคนทุกท่านได้ รับดูรับชมเท่านี้ก่อนเนาะ <laughs> ถ้าว่าอยากทราบรายละเอียดรายๆต่างๆก็ ถ้าเราดูคลิปนี้แล้วว่าเอ๊ะ หลวงปู่ท่านมีโครงการทำอะไรมีทำอะไรอย่างนี้เนาะก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะคลิปก่อนหน้านี้สัก 2-3 คลิปข้างหน้าที่ผ่านมาเนี่ยเนาะก็ เป็นเนี่ยเรื่องราวที่หลวงปู่จะสร้างบ้านสร้างสถานที่เล่นให้กับน้องเหมียวเพื่อความปลอดภัย สร้างสนามเด็กเล่น <laughs> สนามเด็กเล่นให้กับเด็กๆเด็กๆวัดโป่งชัยให้ได้อยู่อย่างปลอดภัย ในกรณีที่หลวงปู่ไป ภารกิจหรือว่าไปที่ไหน ก็เดี๋ยวช่วงเข้าพรรษานี้วันที่ 10 11นี้เข้าพรรษาแล้วเนาะ11 กรกฎาคมนี้เข้าพรรษาแล้ว ช่วงเข้าพรรษาก็จะมี โครงการ ที่ หลวงปู่ต้องออกไปในแต่ละวันวันพระนะ ต้องออกไปก็ไม่ได้อยู่วัด ไม่ได้อยู่วัด วันพระก็มีลงอุโบสถศีลไปทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ที่วัดนู่นแล้วก็ไปลงอุโบสถศีลกับคณะพระสงฆ์ ในอำเภอแจ้ห่ม ไปเช้ากลับเย็นครับ เช้ากลับเย็นแต่ถ้าน้องเหมียวอยู่ในบ้านในสถานที่แห่งนี้ก็จะปลอดภัย มีรั้วรอบขอบชิด รถมาก็ไม่ต้องกลัว รถจะติดรถไป ไม่ต้องกลัวจะติดรถไปแล้วไม่ต้องกลัว รถจะเหยียบตะทับก็อยู่ในสถานที่ของเขา เดี๋ยวหลวงปู่จะทำให้เขาปลอดภัยที่สุดนะก็ลอง คอยติดตามชมต่อไปในโอกาสข้างหน้า ก็คงจะถ้ามี อุปกรณ์พร้อม ปัจจัยพร้อมก็เริ่ม ตอนนี้ก็เริ่มทำแล้วนะ แต่ว่าแหม อุปกรณ์ยังมาไม่ครบ น่าจะเป็นพรุ่งนี้ พรุ่งนี้น่าจะมาครบ พรุ่งนี้ก็จะขุดหลุมเสา เทตอม่อ เทเสาก่อนเนาะ เทเสา ตั้งเสาก่อน เสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยวัด <laughs> ขนาดทั้งหมดเท่าไหร่ พื้นที่เท่าไหร่ เท่าไหร่ จะได้เอาตาข่ายเหล็กขึ้นมาขึง หลังจากเสาแห้งดีแล้ว แข็งแรงดีแล้วก็เอามาขึงโดยรอบนี้เลย ในพื้นที่โดยประมาณ ตอนนี้ไม่ได้วัดที่ชัดเจนนะว่าโดยประมาณ ประมาณ 500 ตารางวา ตารางวานะ ไม่ใช่ตารางเมตร เพราะว่าเนื้อที่มันไร่กว่า ไร่กว่าก็ไร่หนึ่งก็ 400 ตารางวา อันนี้ก็ประมาณกว่าๆ นะ สัก 500 กว่า 500 กว่าตารางวา กั้นให้น้องเหมียวอยู่ในบริเวณนี้ ปลอดภัย ปลอดภัยไร้กังวล ไม่ต้องกลัวอันตรายใดๆ นะ ครับ ก็จะได้อยู่อย่างปลอดภัย <laughs> ทำไมอ่ะ อ้าว กวนกัน กวนกัน <laughs> เล่นอยู่ตรงนั้นดีๆ หลวงปู่เดินมานี่ก็เดินตามมา สงสัย สงสัย หิวมั้ง หิวข้าวเหรอ หิวข้าวกันแล้วเหรอ หิวข้าวกันแล้ว หิวข้าวกันแล้วเหรอ ยังไม่ถึงเวลาเลย เดี๋ยวปู่ขอยุติไว้เท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไป ขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่าน ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ และขออนุโมทนากับทุกท่านที่รวบรวมปัจจัยสมทบมา ในการดำเนินการจัดซื้อจัดสร้างรั้วรอบขอบชิดให้น้องเหมียวได้อยู่อย่างปลอดภัยตรงนี้ ให้น้องเหมียวได้อยู่อย่างดีมีความสุข ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลายนี้จงอำนวยพรให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขด้วยเช่นกัน ขออนุโมทนาสาธุ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง เหมียวน้อยเล่นกันแล้วลูกเหรอ เหมียวน้อยเล่นกัน สองสามเหมียวเล่นกัน <laughs> สามสี สามสีจมูกแด่น สามสีจมูกแด่นเล่นอยู่ตรงนี้ เอาแล้ว แล้ว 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 อะไรลูก <laughs> เดินไปไหนไม่ได้เลยเหรอ เดินตามตลอดเลย เดินตามอ้อนหลวงปู่ตลอดเลย โอ้ ดีแล้ว กลางวัน กลางวันนอนหลับดีแล้ว หลวงปู่ทำงานได้ตั้งเยอะ ถ้าเหมียวไม่หลับหลวงปู่ทำงานไม่ได้ <laughs> จะเดินตามนี้ไม่ได้ละ อ้อน จะให้อุ้ม อุ้มตลอดไม่ไหวแล้ว นอนพักผ่อน พักผ่อน พักผ่อนเลยเด้อ พักผ่อนเลยเด้อ <laughs> ก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไป โชคดีมีสุข สาธุ